มันก็ไม่ถูกเราต้องรู้ว่าถ้าของเราไม่ดีเราก็จัดเกรด
ก็คือต้องมีการแยกสต็อกกันก่อน
ไม่จะเป็นเกรด A เกรด B เกรด C อะไรก็แล้วแต่ตามโกดังแต่ละโกดังแล้วก็ขายที่เรียกว่า
ค่ะ
ex warehouse ก็คือขายหน้าโกดังเลยมาประมูลกันตรงนั้นให้โปร่งใสให้เห็นชัดเจนว่าของสภาพเป็นอย่างนี้แล้วเวลาของไม่ดีเนี่ยครับเราก็จะตรวจสอบได้เพราะเวลาของดีมีคนเซ็นเนี่ยครับผมรับรองว่าของนี้คุณภาพดีมีคนเซ็นชื่อไว้ แล้วก็โกดังนี่เราก็เสียค่าเช่านี่ครับเขาก็บอกว่าหน้าที่ของเขาคือเก็บของให้อยู่ในสภาพดี คำติฉินนินทาที่บอกว่าของดีๆเข้าไปแล้วมีการขนออกไปแล้วเปลี่ยนไปมันจะได้ไม่เกิดขึ้น
จะเรียกว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการขายสินค้าที่อยู่ในคลังของรัฐบาลหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้คิดว่าเป็นรูปแบบใหม่อะผมคิดว่าเรากำลังจะพยายามปัดฝุ่น ให้มันทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการจำนำครับ เพราะไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้มันป้องกันยากจริงๆเพราะฉะนั้นวิธีดีที่สุดเนี่ยเราควรจะเลิกซะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องระบบจำนำถ้าเราเลิกได้
นอกจากการแยกสต็อกที่เตรียมที่จะขายหน้าจากหน้าโกดังแล้วนะคะเตรียมวิธีอื่นไว้ด้วยไหมคะที่จะเป็นยุทธศาสตร์ในการระบายสินค้าเกษตร
ครับ ผมก็คิดว่าต้องติดกล้องวงจรปิด ซึ่งไม่กี่สตางค์เอง
ทุกโกดังเลย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็จะตรวจสอบได้
ปัญหาที่ผ่านมาเกิดจากอะไรคะ
ผมไม่แน่ใจว่าของดีๆทำไมมันกลายเป็นของเสีย ข้าวดีๆทำไมกลายเป็นข้าวหักเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจ เราจะไปบอกได้ไงว่าเขาเปลี่ยนกระสอบในเมื่อเรายังไม่มีหลักฐาน มันมีแต่ความกลุ้มใจอยู่ในใจว่าทำไมของดีๆเข้าไปแล้วแล้วทำไมอกสไม่สามารถจะเก็บให้มันดีได้ผมนึกบอกว่าอกสเลิกทำงานอย่างอื่นเถอะเพราะชื่อของท่านก็บอกอยู่แล้วองค์การคลังสินค้าท่านก็ไปมีหน้าที่ซื้อสินค้ามาเก็บในคลังของท่านถ้าคลังของท่านไม่มีท่านก็ไปเช่าคลังคนอื่นต่อแต่ท่านต้องดูแลสินค้าเนี้ย เอาโซ่มาล็อกประตูไว้เลยนะครับล็อกอย่างดีเลยเก็บไว้ให้ดีมันไปตรวจตราบ่อยๆแล้วคนที่ขายก็ให้คอตอให้กรมการค้าต่างประเทศเขาไปขาย เขาก็จะมีนโยบายชัดเจนว่าจะขายอย่างไรแต่นี่ในมติที่ได้คุยกันเมื่อคืนเนี่ยนะครับก็บอกไว้ด้วยว่าจากนี้ไปยุทธศาสตร์การขายเนี่ยให้คณะทำงานที่มีประธานก็คืออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเป็นเป็น
ค่ะ
เป็น เจ้าของงานนี้โดยตรงเลยแหละ
ค่ะคุมการขาย
และ เป็นคนขายเป็นมีคนวางยุทธศาสตร์ว่าอีก
ค่ะ
สองสาม เดือนจากนี้ไปเราจะขายทีละเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะขายทีสองล้านสามล้านสี่ล้านตันเคลียร์ไปให้หมดหมดเรื่องไปไม่ใช่
ค่ะ
แต่จะต้องมียุทธศาสตร์เพราะว่าถ้าไม่มียุทธศาสตร์แล้วราคามันจะปั่นป่วน
ค่ะ
เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเกือบจะเป็นเจ้าของสินค้าเกือบทั้งหมด อย่างข้าวเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ เราจะไปบอก พ่อค้าไม่ได้หรอกว่าเราจะขายเท่าไหร่
ค่ะ
มันต้องเป็นความลับทางการค้า
ค่ะ
นะครับและความลับตรงนี้เขาก็จะต้องมาหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งท่านเป็นประธานอนุ การตลาดอยู่
ค่ะ
แล้วท่านก็จะมาคุยกับประธานนโยบาย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นข้าวก็เป็นท่านนายกถ้าเป็นมันสำปะหลังก็จะเป็นนาย korbsak ถ้าเป็นข้าวโพดก็เป็นนาย korbsak ถ้าเป็นยางพาราถ้าเป็นน้ำมันปาล์มก็จะเป็นนายสุเทพอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นวงเล็กๆที่คุยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคาะกันได้ว่าโอเคคุณเดินอย่างนี้นะก็ไม่มีใครรู้แล้วก็ไปทำงานให้ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
แล้วการประสานงานระหว่างทางกรมการค้าต่างประเทศกับทางอคสนี่จะมีปัญหาไหมคะดูแล้วจะราบรื่นไหม
ก็อคสไม่มีหน้าที่อะไรนี่ครับมีหน้าที่เก็บของไว้ให้ดีนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็อยู่ในอัมเบร่าอยู่ในอยู่ในกรอบของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้วเจ้ากระทรวงก็มีหน้าที่ดูแล
อืม
ระบบนี้ถ้าเราทำไว้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมาเป็นเจ้ากระทรวงใครจะเป็นอธิบดี
อืม
ขอให้มันเดินไปอย่างนี้และถ้าหากมันมีข้อบกพร่องก็ตรวจสอบได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกขั้นตอน
แล้วข้าวที่มีการประมูลไปแล้วล่ะคะจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าทาง ทางกลุ่มที่มา
ในฐานะอยู่ในครม.
มาประมูลก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ
นะครับยังไม่มีการรายงานในครม.ให้รับทราบได้ยินได้ฟังแต่การอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ก็คงจะเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ท่านจะต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อ
ค่ะ คุณ korbsak มองว่าเรื่องของการระบายสินค้าเกษตรนะคะนอกจากเรื่องที่พูดมาแล้วควรจะมียุทธศาสตร์แบบอื่นไหมคะที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
ประเด็นที่หนึ่งก็คือไม่อยากมีอีกแล้ว นะครับอย่างมันสำปะ
ไม่ควรมีสต็อก
ไม่ควรมีสต็อกอีกแล้วไม่ควรจำนำอีกแล้วถ้าไม่จำเป็นแต่บางอย่างก็ต้องจำนำอย่างนี้เป็นปัญหาเรื่องกุ้งเข้ามาอีกแล้วก็จะถ้าเข้าวันประชุมวันพรุ่งนี้ก็จะต้องไปดูว่าต้องจำเป็นต้องจำนำหรือเปล่าเพราะก็เป็นเรื่องกระทันหันอีกนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าเมื่อจำนำเข้ามาเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ต้องมีขบวนการ
ค่ะ
แบบที่ผมได้นำเรียนให้ทราบตั้งแต่เบื้องต้น แต่ถามผมว่า เราอยากจะทำอย่างนี้อีกไหมเราจะมีวิธีการอย่างอื่นอย่างใดเนี่ยมันก็มีเรื่องของการประกันราคาซึ่งคณะรัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติไป ในเรื่องของมันสำปะหลัง
ค่ะ
เราก็บอกเลยว่าพี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกมันเนี่ยนะครับที่จะเพาะปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ถ้าท่านอยากจะเข้าโครงการกับเราท่านก็เดินไปจดทะเบียนที่ธกสได้เลย แล้วเราก็จะบอกท่านเลยว่าต้นทุนมันของท่านเนี่ยเราไปคุยกับพวกท่านแล้วว่าประมาณบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบ
ค่ะ
ต่างกันที่ความสามารถของเกษตรกร
อืม
แล้วเราก็บอกว่าเราจะบวกกำไรให้สามสิบสตางค์ก็เป็นบาทเจ็ดสิบสตางค์เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ ท่านลงมันของท่านในพื้นที่ไร่ของท่านแล้วท่าน ไปดูแลให้อยู่ในสภาพที่ดี
ค่ะ
ถึงเวลาท่านขุดมาขายท่านถ้าท่านขายได้บาทห้าสิบ ท่านก็มาเบิกจากธกสได้อีกยี่สิบสตางค์
อืม
ถ้าท่านขายได้บาทหกสิบท่านก็เบิกได้เพียงสิบสตางค์
ค่ะ
ถ้าเกิดมันราคาหวบลงมาเลยเหลือบาทหนึ่งเราก็ไม่ให้ท่านขาดทุนรัฐบาลบอกจะไม่ให้ท่านขาดทุนก็เราก็จะให้อีกเจ็ดสิบสตางค์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มีความมั่นใจได้ว่า เกษตรกรถ้าท่านเป็นเกษตรกรอยู่ในโครงการท่านก็มาจดทะเบียน
ค่ะ
มันก็ไม่มีการสวมสิทธิ์เพราะมาจดไว้ล่วงหน้าตั้งหกเดือน กว่าจะขุดมันออกมาเราก็ไปตรวจสอบได้ว่าท่านมีตัวตนจริงหรือเปล่าท่านปลูกมันได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้ครับเกษตรกรเนี่ยรัฐบาลจำเป็นต้องช่วยครับ
ค่ะ
รัฐบาลไม่ช่วยเกษตรกรก็ไม่ควรไม่รู้จะไปช่วยใครไอ้วิธีการจำนำแบบเดิมเนี่ยเกษตรกรไม่ได้ทุกคน ได้เฉพาะคนที่มีความสามารถเข้ามาจำนำได้
ค่ะ
มันไม่ได้ทุกคนครับ
อืม
แต่ถ้าวิธีการแบบที่ผมนำเรียนเนี่ยซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัติไปแล้วเนี่ยเกษตรกรทุกคน
ค่ะ
ที่มาลงทะเบียนไว้ จะ ได้รับการประกันราคาตรงนี้
ค่ะ ในภาพรวมนี้คุณ korbsak มองว่าการประกันราคานี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกวิธีแล้วก็ควรจะยกเลิกการจำนำไปเลยใช่ไหมคะ
ควรจะยกเลิกเพราะ จากนี้ไปผมไม่มีค่าโกดัง จากนี้ไปผมไม่มีค่าแปรสภาพมัน จากนี้ไปผมไม่ต้องกลัวว่าแป้งมันที่ผมแปรสภาพแล้วหรือมันเส้นเก็บในโกดังแล้วจะมีการเปลี่ยนของและจากนี้ไปผมไม่ต้องกังวลว่าผมจะไปขายอย่างไรเพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่พ่อค้าขายของไม่เป็นขายของไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตลาดมันเดินของมันได้
ค่ะ
แต่เราจะช่วย เขาเรียกว่าอะไรครับ subsidize คือเราจะช่วยช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ ว่าในส่วนที่เขาอาจจะขาดทุนเนี่ยเราก็จะช่วยเป็นเงินให้เขาก็เป็นเงินของเขาครับเงินภาษีแต่มันจะไม่ตกหล่น
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เป็นเม็ดเงินชัดเจน
อืม
นะครับ
แล้วคณะกรรมการพิเศษที่ตั้งขึ้นมาดูแลเรื่องนี้นะคะที่เพิ่งได้ว่าต้องเป็นกรมการค้าต่างประเทศนี่จะมีอายุการทำงานไปอีกนานเท่าไหร่คะหรือว่าตั้งขึ้นมาเฉพาะเพื่อเรื่องนี้
ครับ ก็อันนี้มันเป็น ถ้าหากว่าตกลงนะครับขณะนี้คณะทำงานเนี่ยทำข้อเสนอเรียบร้อยแล้ว กระทรวงพาณิชย์เขาบอกเขาขอกลับไปดูอีกนิดนึง เขายังไม่ได้ตกลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะนำเรื่องเข้าครม.วันพุธ
ค่ะ
ถ้าหากว่าตกลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเป็นมติคณะรัฐมนตรี นะครับซึ่งเป็นมติในลักษณะที่ที่ชัดเจนครม.ชุดใหม่เข้ามาก็ อยากจะเอาแบบนี้ไหมถ้าอยากจะเอาแบบแบบใหม่อีกก็มีสิทธิ์ทำได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องของการประสานงานการภายในพรรคร่วมรัฐบาลนี้ก็ถูกจับตามองกันมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องของทางคุณ korbsak ในฐานะที่เป็นรองนายกและทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ตอนนี้ได้คุยกันไหมคะ
ก็เมื่อคืนก็นั่งคุยกันนะครับปัญหาเรื่องการทำงานเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนว่า
ค่ะ
ว่าอย่าไปมองว่าเป็นปัญหาการเมือง ผมอ่านสื่อบางทีผมก็มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมนักบางครั้งที่บอกว่าพอทะเลาะกันก็ แบ่งเค้กไม่ลงตัว คือนักการเมืองเนี่ยโอเคก็เป็นคนที่สังคมจับตามองแต่นักการเมืองไม่ใช่ทุกคนดีหรือทุกคนไม่ดีนะครับทีนี้งานที่เราทำขณะนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องการทำเนี่ยให้ตอบประชาชนได้เพราะการขายสินค้าเกษตรครั้งนี้มันจะขาดทุน แล้วก็การขาดทุนเนี่ย มันจะต้องใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนเราต้องตอบประชาชนได้ว่ามันขาดทุนเพราะอะไร ถ้ามันขาดทุนเพราะเราขายของได้เท่ากับราคาตลาดหรือต่ำกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ราคาจำนำมันสูงนะ มันก็เป็นการขาดทุนที่เราตอบได้เพราะเราบอกว่าส่วนที่ขาดทุนนั้นเนี่ยเกษตรกรได้รับประโยชน์เพราะเราเอาเงินไปให้เกษตรกร
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเงินภาษี แต่ถ้าเราไปขายแล้วมันราคาต่ำกว่าราคาตลาดมาก เราจะตอบยากครับว่าเอ๊ะทำไมราคาตลาดก็เดินเข้าไปซื้อสินค้า